Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เออเออเออโอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมเจสซี่สล็อตนะเออใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะทุกคน โบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะและมีเพื่อนๆพี่ๆคอยส่งเกมแตกเข้ามากันหลากหลายเกมเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะทุกคนมีอยู่ลิงก์เดียวเท่านั้นผมจะปักหมุดไว้ให้นะมีลิงก์เดียวเท่านั้น ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมมาจองเวหนึ่งนะเออผม เดี๋ยวก็เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไหมไปไหม ฮะไปไหม ไปหาไป เออวันนี้ผมพกทุนมาแค่เจ็ดสิบสี่บาทนะเออ เจ็ดสิบสี่บาท ทุนเจ็ดสี่นะเออ โอ้ย ง่วงนอนจริงๆเลยเช้านี้ อืม ผมเริ่มที่เบ็ดสี่นะทุกคนเออดูดิดูดิเฮ้ย เริ่มที่เบ็ดสี่นะวันนี้เท่าไหร่แปดสิบแปดบาทนะ เออ เริ่มที่เบ็ดสี่เลยวันนี้ วอร์มมือเรื่อยๆไป เอาสักแปดสิบหมุนไป เอ้ยเดี๋ยวเอาตีนี้ด้วยเปิดเทอร์โบด้วยเปิดเทอร์โบด้วยนะเพื่อนๆ ตีเลเก โอ้ยวายติดจังหวะนี้ยังไงอ่ะโอ้ย มาแต่วันเลยมาแต่หัววันเลยมาแต่หัววันเลยแปดสิบแปดบาทอีกแล้วดอกนี้ โอ้เมื่อกี้ก็แปดสิบแปดนะแต่แปดสิบสตางค์ด้วยเมื่อกี้ เออกำไรก็มานิดหน่อยแล้วนิดหน่อยจริงๆ
五条
อือหือ สวยนะทุกคนสวยมากโอ้ยสองกลมมาอีกสองขีดเออไอ้ดอกนี้แหละเออเจ็ดสิบแปดบาทไอ้ ไอ้ห้าขีดช่องสองไม่เข้านะแปดสิบห้าบาทนะรอบนี้ เออ เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอกันเข้ามาได้นะเพื่อนๆเออแปดสิบบาทดอกนี้เออสวยอืม นึกว่าจะมาอีกหนึ่งร้อยสามบาทยี่สิบสตางค์ เบ็ดสี่กับเบ็ดแปดนะวันนี้โอ้จะแตกเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวก็มาดูกันนะเออแต่ก็ ดูดิดูดิดูเช้านี้เช้านี้มันเงียบจังเลยแต่ผมเข้าไปดูในกลุ่มคนอื่นเขาแตกกัน แตกกันเยอะเลยนะทุกคน คนหนึ่งแตกมาพันกว่าคนหนึ่งมาแตก สี่พันกว่านะแม่งสุดติ่งจริง สุดติ่งจริงเช้าเนี้ยอืมเขาเล่นกันแต่เช้าเลยเราก็หวดแต่เช้าเหมือนกันแหละทุกคนเออนี่ไงเราก็หวดกันแต่เช้าพายช่องสองไม่มาเฮีย อือหือ อย่าว่าบ่อยลูกอย่าว่าบ่อยอย่าว่าบ่อยเออสวยสวยงาม มาอีกหรือเปล่าอือหือ สุดยอดไปเลยลูกพี่ อือหือเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมฮะฮะฮี อ๋อมาละเกเกมาละเกเก อมสิ่งลิงกิ่งโก มาดิเออปั่นเองแล้วทีนี้ปั่นเองแล้วทีนี้มันมาอีกแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทโอ้โห ได้เท่านี้หรอสองร้อยสามสิบบาทเนี่ยได้เท่านี้หรอฮะเพื่อนๆมันได้แค่นี้จริงๆหรอ โหลฮัลโหลหนึ่งบาทมาอีกละมาอีกละเออสี่สิบแปดบาทอะไรมาอีกไอเขียวไอเขียวไอเขียวอุ้ยไอเขียวไม่ต้องลงแล้วแดกแดกเอะแปดแปดร้อย ไอเหี้ยดอกนี้ ไอสัตว์ ขึ้นมายังไง ขึ้นมายังไงเหี้ยดอกนี้ดิ ได้เท่าไร ได้เท่าไรดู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 มันดูมันขึ้นไม่หยุดเลยโอ้โหเก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะเออกำไรมาพันสามแล้วเพื่อนๆวายติดอีกเออจังหวะนี้ไพ่ต้องลงช่องแรกเลยแหละไพ่ต้องลงช่องแรกแล้วแหละโอ้โห ถ้าลงช่องแรกนะมีเฮนะทุกคนอืม เวลีกูดจริงๆเออป่ะ อือ โอ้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 เหี้ยว้าวบ่อยเกิน โอ้โหวายติดเออสวยหนึ่งร้อยแปดสิบอะไรมาต่อ ห้ากลมไม่ลงนะช่องสอง ดอกนี้สองร้อยบาท โอ้กำไรมาพันห้าแล้วเพื่อนๆกำไรมาพันห้าอีกแล้วมาพันห้า อะไรอีกหรือเปล่าอือหือมา เฮ้ย มันเขียวจริงๆมาจังเลยหนึ่งเนี้ยมายี่มายี่เอ้ยโอ้โหยังไม่ลงให้เลยไม่ลงให้เลยไม่ลงให้เลยนะก็อย่าเป็นอย่างนั้นดิเอ้ยหนึ่งร้อยอือ ดอกเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้มันสุดจริงกระดิ่งแมวจริง โอ้ย มาดิมาดิมาดิอือหืออือหือ โอ้ย สี่สิบสตางค์มึงเอามาเพื่อ เอามาเพื่ออะไรเพื่อนเพื่อนมาอีกหรือเปล่าสามสิบหกบาทห้าขีดอือหือไพ่แถวแรกไพ่แถวแรกต้องลงเลยเละโอ้โหไม่ลงนะเพื่อนๆดอกมีเก้าสิบหกบาท เออเดี๋ยวผมขอขยับตัวนี้นิดนึงนะเพื่อนโอ้ยโอ้โอ้เชส โอ้ yes โอ้ เออสวย สวยงามมาลามเป็ด ไป bet แปดนะทุกคน bet แปดนะเพื่อนเพื่อนเออ เอายังไงเออสวยสวยงามเรากดไปก่อนกดไปก่อนแล้วสักพักก็ มันเหมือนแบบว่า กดแบบว่าให้มันแตกไปอย่างนี้ก่อนแล้วสักพักเราก็อดตะนหมุนนะอัตโนหมุนเนาะอืมโอ้โหสามร้อยแปดสิบสี่บาทโอ้ยห้ากลมทั้งสองไม่เข้านะมึงถ้าเข้านะมึงสามร้อยแปดสิบเก้าเลยอืม มาอีกหรือเปล่า ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อนๆเออก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอุ้ยดอกนี้แปดร้อยอุ้ยเหยียดเม ขึ้นมาพันหนึ่งเลยโอ้ โอ้ดอกนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทดูตัวเลขมันวิ่งนี่ทุกคนโอ้ยสนุกดีจริงโอ้ยเท่าไร โอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะเพื่อนๆกำไรมาสามพันแล้ว เออน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะเออก็ควรได้รับคำแนะนำนะแล้วก็ไม่ควรเอาไปทำตามหรือเล่นตามนะดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะเพื่อนๆน้องๆหนูๆเออ อืมมีเส้นหนึ่งอ่ะ อะไรกันเนี่ยเออมาดิไม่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 เออสวยสวยโอ้โห สองขีดไม่ลงสองร้อยหนึ่งบาท โอ้ยกำไรมาสามพันแล้วเช้านี้กำไรมาสามพันแล้วสามพันอีกไม่ มันเคี้ยวมันเคี้ยวโอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบหกโอ้ยมาอีกแล้วห้าขีด ไม่ อืมมันเกี้ยวจริงๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาท โอ้ยสุดติ่งกระดิ่งแมวไม่เล่าวันนี้วันนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวไม่เล่าวายติดอีกโอ้ยไอแดงลูกพ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทโอ้ยดอกนี้สองร้อยบาทท้วนนะเพื่อนๆเออ สามพันห้าแล้ว กำไรมาสามพันห้าแล้วยังไงต่อยังไงต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยอี อุ้ยไอแดงโอ้ยสองร้อยห้าสิบหกอุ้ยไอแดงลูกพ่อ ไอแดงลูกพ่อ สุดยอดเลยนะ มา อืม สามพันเจ็ดแล้วอุ้ยสามพันเก้าแล้วสามพันแล้วสี่พันอืม สองร้อยแปดบาทอุ้ยจะสี่พันแล้วมึงมึงดูดิทุกคนมึงดูดิดูดิ มา มาดิมากดเองมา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 ดิมาดิมาดิมา สิบหมุนไปเพื่อนๆมันมันเป็น step นะเออมันเป็น step นะเออ สี่ ไล่เป็น bet สี่แล้วก็ bet แปดนะเขาเรียกว่ากระโดด bet นะเพื่อนๆกระโดด bet สูงๆต่อไปนะใคร เอิมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆเออ ผู้ติดตามถึงสองอุ้ยนี่ไงผู้ติดตามถึงสองร้อยมือไร ก็เดี๋ยวจะจัดทุนหนักมาให้นะเพื่อนๆเออทุนสักห้าพันหมื่นอะไรอย่างนี้ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนว่างบถึงหรือเปล่าไปเจ็ดบาทเดี๋ยวผมจะกดเศษให้หมดนะเพื่อนเออนี่แหละ สามพันเก้า กำไรสามพันเก้านะเช้านี้เออเดี๋ยวก็ไปเจอช่วงเที่ยงเที่ยงนะบ่ายๆนะทุกคนเออ ก็ เดี๋ยวผมก็กราบลาไปก่อนนะทุกคนขอตัวไปก่อนนะ เจอกันนะคลิปหน้านะทุกคนเข้าใจหรือเปล่า ฮะเข้าใจหรือเปล่า ไปแล้วโอ้ย